หนึ่ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่จังหวัดเชียงรายนะครับผมตอนนี้อ่าเราอยู่ที่โรงแรม Fortune Riverview อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับผม อ่าเป็นโรงแรมที่อยู่ริมแม่น้ำแม่น้ำโขงนะครับผมอ่าตรงข้ามก็จะเป็นเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วประเทศลาวนะครับผมเป็นโรงแรมที่ติดแม่น้ำโขงที่มีวิวสวยนะครับ สวยอันดับต้นๆของอำเภอเชียงของเลยครับผม ที่นี่เรามีห้องพักหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดห้องนะครับมีห้องอาหารมีห้องประชุมสัมมนานะครับมีสระว่ายน้ำนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่ตอบรับ ทุก segment ของลูกค้านะครับที่จะมาพักผ่อนเอ่ยมาเที่ยวมาประชุมสัมมนาหรือมาทำกิจกรรมต่างๆในอำเภอเชียงของนะครับอำเภอเชียงของนะครับเป็นอำเภอเล็กๆนะครับในจังหวัดเชียงรายที่มีที่เที่ยวโดดเด่นก็คือเป็นเมืองริมน้ำโขงนะครับที่ถือว่าเป็นเมืองริมน้ำโขงที่มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับเราจะมีกิจกรรมช่วง High Season และ Low Season ช่วง High Season เนี่ยก็ก็จะมีเทศกาลท่องเที่ยวมีถนนคนเดินที่ มีความหลากหลายมีสองที่นะครับคือถนน กองเก่าแล้วก็ถนนกาดกองแก้วนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับจะมีงาน Music Festival ของอำเภอเชียงของนะครับก็หมุนวนกันไปทุกเดือนนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม จำพวกของ วิ่งมาราธอนอะไรพวกนี้แล้วก็วิ่งปั่นจักรยานแล้วก็กิจกรรมของสายบุญต่างๆซึ่งมาทำงานกฐินงานพระป่านะครับเป็นเมืองบุญเมืองหนึ่งในในอำเภอเชียงของนะครับแล้วก็ ในส่วนของ กิจกรรมนะครับที่นี่ก็คือหลักๆเนี่ยนะครับก็คือลูกค้าที่มาพักเนี่ยเป็นเมือง slow life นะครับเป็นปลายทางแห่งฝันนะครับ ก็คือเราสามารถนั่งเรือจากเชียงของไปหลวงพระบางได้ด้วยนะครับเป็นกิจกรรมที่ฝรั่งชอบมาที่นี่เยอะ แล้วเป็นท่าที่ มีกิจกรรมหลากหลายแล้วก็มี ร้านอาหารเอ่ย ผับแล้วก็บาร์ก็มีนะครับมีกิจกรรมเยอะครับ ก็อยากให้ทุกคน ลองมาเที่ยวอำเภอเชียงของดูนะครับมาเชียงรายมาให้ถึงเชียงของนะครับ ขอบคุณครับ